กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่าวเท่ก็ได้มาหาทางน้องสาวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเท่ก็มาครั้งแรกบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สิเข้าไปหาทางน้องสายไหมเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคท่านผู้ชมเข้าไปหาน้องเพิ่นเลย โดยก็สิพาไปเบิ่งเรือนชานบ้านช่องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปฮอดไสขั้นใดแล้วเนาะโดย เรือนชานของเพิ่นก็หาก็ฮอด นี่เนาะกำลังก่อแอวกำลังเอาดินขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็กว้างขวางเติบแหละพี่น้องเอ้ย จักต้นเนาะเสานี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวเท่นับเบิ่งก่อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองต้นพี่น้องป๊าดโต กว้างอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะก็เทดินเข้ามาเลยท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นได้เอาดินเอาหยังเข้าเรียบร้อยเนาะมีแต่ รอมุงหลังคาแล้วก็ ก่อเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็ได้เจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ เจาะน้ำบาดาล ปลูกของดินกองทรายของเพิ่นเนาะ อ่า ปลูก แร่ทรายแล้วก็ดินบล็อกของเพิ่น เอ้อเมื่อกี้เห็นน้องสายไหมเนาะเข้าไปหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เรือนบ่น้อ รอบๆบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็มีต้นไม้ต้นตอกร่มเย็นดีพี่น้องเอ้ย อ่า
แต่มากินข้าวกันอย่างมื้อนี้
เนาะพี่น้องก็ฮอดน้องสายไหมแล้วเนาะ
กินข้าวกับข้าวผัด
สบายดีเอ้ยกึม
พัดไผซื้อมาให้
โดยสบายด
โดยสีบายดีบ่าวตะวัน
บ่เท่
โดยสบายด
โดย
ก็ดังๆนะลูกเด้อเพิ่นจะได้ยินเด้อ
ีบ่าวเท่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็เปิดช่องใหม่พี่น้องเอ้ยเจ้าบ่เป็นหยัง
โดยฝากหน่อยเด้อชื่อช่องว่าบ่าวเท่ Channel เนาะ สบายดีน้องสายไหมล่ะ
สบายดี
โดย
โดย
อันเอื้อยอันบุญบ้านเฮาพร้อมเนาะสบายดีโดย นี่ก็มานำกันเนาะท่านผู้ชม
อืมการทีมงานเฮาพี่น้องเนาะ
แม่น
ไผเอาข้าวผัดมาให้เจ้าล่ะ
หาแม่วุ้น
แม่บุญบ่เออแซ่บบ่จะกินฮะ
แม่นั่นดิแม่ยัง
อืม
แม่ใบ
แม่ใบก็มาบ่
เออ
ได้ยิน แม่บุญบ่เจ้าจะได้เกิบแย่งบ่
โดยตัวค่ะ
เกือบแย่ง
เจ้าเจ้าบ่ย้านล้มบ่จะใช้เกิบแยงฮะ
หัวล่ม
บ่เป็นหยังคืออยากได้
อัพขาดเลย
เกือบขาดแล้ว
แม่นบ่แม่นเฮ็ดผู้สาวแล้วบ่
เฮ้
<laughs>
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ว่าจั่งใดวะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นดีใจมีแต่แม่เพิ่นบ่มาเยี่ยมน้องสายไหมเหงาแม่นบ่
เลย
เพิ่นก็เพิ่นก็แชตไปหาตลอดแชตหาแม่บุญแม่บุญเฮาอยากได้ขนมเฮาอยากกินมันเผาเพิ่นว่าแม่นบ่
แม่น
ซื้อขนมมาให้เลยเนาะ
และเนาะ
เจ้าเจ้ามีน้องอยู่บ่น้องน้องสายไหมบ่มีน้อง
บ่ เลย
ลูกสะ
แต่ได้สามีบ่น้อง
เออ
บ่มีเนาะ
<laughs>
ข้อยบ่มีข้อยเฒ่าแล้วบ่มีน้อง
มีแต่ลูกมีแต่ลูกชาย
มีแต่ลูก
ไปเป็นลูกไผ่เพิ่นว่าไปบ่
<laughs>
<laughs> มีแต่ลูกชายเจ้าสิเป็นบ่ลูกไผ่ข้อย
เอามาให้ให้แน่เห็นว่า
อ่า
อ่าเอามาให้เราแหน่ว่ะ
<laughs> อันเด้เฮ็ดผู้สาวอีหลีพอจะได้เกิบแย่งฮะ
อืม
อืมเจ้าก็อยากได้อยู่บ่น้องฮะ
อย่าได้
เออเจ้าคือบ่บอกพ่อเจ้าเอาให้ซะ
อืม
อ้าวเขาบ่มี
เออ
เขาบ่ได้มี
<laughs> อยู่ผู้เดียวมาดีแล้วจั่งบ่มีผู้ญาติกินขนมนำนะ
อยู่กับอีพ่อ
โอ้ตอนนี้เจ้าอยู่กับพ่อเจ้าสองคนบ่
อยู่ปสองคน
โดย
อืม
จะเข้าโรงเรียนห้องปใดแหละ
ของคนหนึ่ง
ปหนึ่ง
อ่ะเจ้าเจ้าบ่ฮู้สิชื่อเจ้าเจ้าคือถามหาดุทายเด้เจ้าคือหาทางเลย
เขียน <laughs> บ่ว่าแบบนั้นโอ้
อืม
อยู่ห้องใดล่ะลูก
ของคนหนึ่ง
ปหนึ่งตัวกก็เขียนเป็นแล้วบ่
เขียนเป็น
อืม
ปหนึ่งเขียน
เจ้าเจ้าเขียนตัวหยังแหน่เป็นฮะ
ตัวกอไก่
กอไก่กับตัวหยัง
ตัวคูวาย
ตัวควาย
งองูตัวจ่อผู้ชายผู้ชาย
เออ
ชื่อจะได้เขียนเป็นแล้วบ่
ฮะ
ชื่อเจ้าเขียนเป็นแล้ว
ยัง
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นซ้ำ
เขียนแต่กอไก่เป็น
อ๋อ
อืมมื้อนี้เจ้าคือบ่ไปโรงเรียนจ้ะ
ไป
เออไป มาไวเนาะ
ไป เลย
อืม
กิน
มีหมู่หลายบ่ไปโรงเรียนฮะ
ลาย
อืมหมู่
เจ้าสิกินนมบ่
หมู่หมู่ก็รักเจ้าอยู่บ่
โดย
เออจะมีหมู่ผู้หญิงหรือหมู่ผู้ชายในโรงเรียน
ผู้ชาย
หมู่ผู้ชายอ้าวคือมีหมู่
สาย
อืม
ผู้ชายล่ะบัดนี้
ผู้บ่าวบ่จัก
เออ
อืม
เจ้าคือบ่มีหมู่ผู้หญิง
บาวี่
เออจักคนหมู่เจ้าน่ะ
สองคน
มีสองคน
สองคน
ไปโรงเรียนเฮ็ดหยังแหน่เล่นหยังแหน่
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ฟังเพิ่นล่ะลูกฟังเพิ่นเว้าก็ได้แม่สิตอบลูกค้าตอนนี้น้องสายไหมใหญ่ก่อนนี่หั้นสิเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์เลยเด้นี่
เออ
ฟังดูแล
แม่นแหละ
เด้ ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่กึมเด้
ว่าเป็นๆนั่นนี่เป็นพรีเซนเตอร์ก็
อืม
ฟังดู
ขายดีแล้วแหละ
หึ
ฟังดูแล้วตอบมานะ
เราบอกว่าขอซื้อที่อยู่เบอร์โทรแหน่เราว่า
<laughs>
ใช้ฟังใหม่ดู
อืม
เพิ่นจากพังเนาะพี่น้องหน่อยดิ
เจ้าก็อ่านเอาเองแหละเจ้าเบิ่งบ่เป็นบ่
บ่
ส่งให้ใคร
ส่งให้ลูกค้า น่ะ
อืม
ส่งให้
ส่งให้ลูกค้าอยู่เวียงจันทน์ก็
อืม
ว่าอีก
เป็น
เออ เจ้าฮ้อง เคยฮ้องเอาคะแนนบ่อยู่ในห้องเรียนน่ะ
โดย
เออ ได้หมากหยังแต่ครูให้
ได้มาหา
อ้าว ฮ้องม่วนคือได้บักห้าวะ
อืม
อืม
แต่คือบ่ขอหมากสิบนำเพิ่น
ห้องให้ ห้องให้ลูกตะวันพังมึงดูน่ะ
หลังว่าเพ่น
น่ะ
ฮ้องบ่เป็น ได้ครูใจดีบ่
อืม
อืม
อา
ไผ
เจ้าเพลงให้เราฟัง
เจ้าจะได้อยู่บ่เงินซื้อขนมไปโรงเรียน
อืม ฮ้องเพลงให้ฟังดู
ห้องพักห้องเพลงดูลูก
หลังบ่เป็น
เออ ใช้ว่าฮ้องเป็นซะกิน
ฮะ
กินนี่ยังว่าได้บางหาอยู่ติ
พอแล้วจะเฉพาะเจ้าจะได้บักห้าเจ้าฮ้องบ่
อืม
<laughs>
เป็น <laughs>
อ่ะได้บอกห้าห้าก็ลองไปโลเล
เออ
เจ้าน่ะมาเด้อน้องสายไหมลมบ่ได้ไปเอาเงินให้เด้อร้องเพลงเด้อเจ้าน่ะแม่ขึ้นมาเด้อ
เออ อ้าว
อี
เจ้าอาบอยู่บ่น้ำตอน ตอนค่ำนี่
บ่ดิ
เอ้า เจ้าคือบ่อาบ
เออ มันหนาวดิจ้ะ
เออ เจ้าก็ต้มน้ำอาบเด้อมื้อนี้เด้อ รักษาสุขภาพเด้อ จั่งเป็นโรคกลากเกลื้อนเด้อ
โดย
ให้พ่อเจ้าต้มน้ำให้อาบเด้อ
โดย
จั่งเป็นคนสะอาด
โดย
เวลามีแม่บุญแม่กึมมันลุงตะวันมาจะ จะมีกลิ่นตัวหอมเด้อ
สบายดีเด้อบ่าวตะวัน
โดยสบายดีสาบุญ
โดยโดยสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
มานั่งเป็นหมู่น้องสายไหมยันน้องสายไหม
อืม โดย
โดย
บ่มีหมู่เว้านะ
เออ
อย่าพานี่ได้แม่
ย้านย้านน้องสายไหมเขินแม่บุญก็เลยมา
เออ
อืม
นั่งเป็นเพื่อนเนาะ
เอาเพราะว่าเราเป็นลูกสาวข่อยได้นี่
เอ อ ก็มี เอฟซี เพิ่นเนาะบอกแนะนำว่าตะวันมาดินนำน้องสายไหมแหน่เพิ่นว่าเนาะ
กินนมมะ ดู
มื้อนี้ว่าตะวันก็ได้มาตามคำเรียกร้องตามคำขอเด้อเด้อเนาะ
กินว่าแม่เจาะให้
ก็ได้นั่งลมกับเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ว่าเป็นเป็นเว้า
ตัวใหญ่ใบใหญ่
ใบหยังนี่
สิเอาเป็นลูก
อา
รู้อยู่บ่ใบหยัง
บุญธรรมอยู่พี่น้องเอ้ย
ใบสิบห้าพัน
ใบสิบห้าพัน
เออ
ไป
แม่นบ
แม่นบ่ใบ่สิบห้าพัน
สิพัน ข่อย
ข้อยอยากได้เด้อใบสิบห้าพันนี่มันเป็นแนวใดเปลี่ยนบ่ของ
อยู่แล้ว
ไผไผเอาให้อันนี้จำได้บ่นี่
ข้อยนี่นะ อื
จำได้
ม
ไผผู้ใดเอาให้
ที่นี่
แม่บุญมา
เดี๋ยวมา
อืม
อืม
อ่าส่งกระเป๋าคืนนะพี่น้อง
เจ้าคือบ่เอากระเป๋าฮะ
เอาฮักเลยอันนี้
หายแล้ว
บ่น้องสายไหมเจ้าคือบ่เอากระเป๋า
ทางนี้เพิ่นถามเจ้านะ
ฮะ
เจ้าคือบ่เอากระเป๋าแม่บุญให้ฮะ
เฮ้มันใหญ่
มันใหญ่เพิ่นนะ
ใหญ่โพด
โอ้เจ้าก็บ่ใช้ตัวเจ้าใหญ่เด้
เพิ่นให้ข่อยซื้อมาให้ใหม่อีกได้บ่าวตะวันเพิ่นให้เอาหน่วยน้อยบาดนี้
อา
เอาน้อยๆกว่าเก่าติ
เออ อันนี้ข่อยเอาให้แต่มันใหญ่เพิ่นบ่พายเพิ่นน่ะให้เอาอันใหม่เด้อ
อ๋อ
อาน้อยน้อยมันสิใส่อันขนมได้หลายบ่ล่ะ
บาดนี้เพิ่น แล้วเกิบเพิ่นว่า
บ่น้องสายไหม อ่ากระเป๋าตัวน้อยมันสิใส่ขนมได้หลายบ่แหละ
ฟังแหน่เพิ่นเว้านำนะลูก เว้านำเพิ่นแหน่ลูก
ฮะ
มันใส่ขนมได้บ่หลายตัวน้อยนั่นน่ะ
คือน้อยนะ
แม่น เอาตัวใหญ่มันดีแล้ว
ใช้ขนมได้หลายเนาะ
ใส่ขนมได้หลายใส่ปึ้มไปโรงเรียนก็ได้
อืม
อืม
แซ่บบ่
เพิ่นเว้านำเพิ่นบ่หันหน้าเว้านำเพิ่นพี่
<chuckles> บ่เป็น
แซ่บอยู่บ่
มานั่งเป็นหมู่เจ้าเด้
หยัง
โอ้ยแดดเด้
อืมแดด <laughs>
เป็นหยังแข้วเจ้าน่ะ
เจ้าเจ้านั่งอยู่
เป็นหยังแข้วเจ้า
แค่ว่อง
นี่เด้อ
เขียว
เจ้า
อ้าวเจ้าบ่ได้ถูแข้วบ่มันจั่ง
วอง
อื
บ่
บ่
ม
นี่ถูแข้วเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวได้ได้แม่สิยิงหูให้เจ้านั่งอยู่นี่เด้อเจ้าอย่าพาลูกเด้อเว้านำเพิ่นเด้อ
เลย
เออได้จะไปนั่งนำแม่เด้อเด้อขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอั่น พ่อตะวันสิเอาเงินให้ซื้อขนมเด้อเอาอยู่บ่
เด้อนั่งนำเพิ่นเด้อเจ้าอย่าลุกมาเด้อ
ฮะ
ขอบใจเด้อ
เอาเอาก่อนจะขอบใจก็เฮ็ดได้ก็เอาเฮ็ดได้เอาเงินน่ะ
ขอบใจเด้ อ
เอาให้เจ้าเบิดเลยนี่
<laughs>
ให้เจ้าไปซื้อขนมไปโรงเรียนเด้อ
จักพันหั้นนับเบิ่งดูหาจักพัน
คืออะไรแท้ป้าให้ละ
อ่า
จักพันเบิดนี่นับเบิ่งดู
อยู่เลย
ไปโรงเรียนเจ้าก็ซื้อขนมให้หมู่กินนำอยู่บ่เลยล่ะ
ห้าพัน
แม่นบ่ห้าพัน
นับเบิ่งดูหา
บ่ฮู้
โอ้ ได้เงินซื้อขนมหลายแล้วบัดนี้
ถ้าบ่ฮู้
บัดไปโรงเรียนก็ซื้อขนมให้หมู่กินนำเด้อ หมู่หมู่จั่งรักเด้อ
โดย โดย
เออ มื้ออื่นไปบ่โรงเรียน
ไป
เออ ไปทุกมื้อเด้อบ่ต้องขาดเด้อ เจ้าสิเป็นคนโง่ถ้าไปบ่เรียนน่ะ
อ้าวน้องเพีย
อือ เจ้าก็ดูดกินดีดีแหละ เจ้าก็จะบีบมันแหละ
ฮาวเวบี
เออ ดูดกิน ได้ขนมไปโรงเรียนแล้วเด้ พ่อเอาเงินให้ไปโรงเรียนมื้อจักพัน
พันหนึ่ง
มื้อละพัน อืม
เอาเมียดีกว่า
บ่ต้องเอาหลายเด้อ เอามื้อละพันน่ะดีแล้ว ช่วยพ่อประหยัดเด้อ
โดย
ให้พ่อซื้อเสื้องามโส้งงามให้ แล้วก็ซื้อปื้มใหม่ให้เวลาไปโรงเรียน
เฮียเลย
<laughs> กินอีหลีเดี๋ยวมันเปื้อนน่ะเดะหาเสื้อจะเปื้อนบ่ล่ะจะเอาอันนั้นเช็ดหา
อำเภากินก่อน
อืม เอากินกินกิน พ่อตะวันสินั่งเบิ่งเจ้ากินนี่ แหนได้อยู่บ่ล่ะแข้วเหี้ยนๆน่ะ <laughs>
อื ม
<laughs>
ก็ชื่อตะวันบ่
โดยพ่อชื่อตะวันเด้อ พ่อชื่อตะวันนั่นฮ้อนเด้อ
ไอ้เสือ
อ้ายชื่อเท่
ชื่อตะเว็นนี่
ฮะ
อ้ายชื่อเท่
ไอชีเท่
โดยเพิ่นชื่อเท่เพิ่นเท่เพิ่นหล่อเพิ่นชื่อเท่เด้อ
แม่นอ้ายเท่
ฮะ
เลาเลาเลาหล่อเด้แม่เลาเลยชื่อเท่ให้
เรามีเรามีบ่เอื้อย
เดี๋ยวถามเลา
บ่มี อ้ายบ่มีเอื้อย มีแต่อ้าย
บ่มีผู้สาวบ่
บ่มี ผู้สาวยังบ่มียังโสด <laughs> สิหาผู้สาวให้บ่
<laughs> มีผู้เดียว
ใช้ผู้สาวซะ
ฮะ
ใช้ผู้สาวน่ะ
ฮะ
สิหาผู้สาวให้อ้ายบ่
<laughs>
<laughs> บ่แม่นนั่นแม่บุญนั่นน่ะ
จะมีจะมีบ่อันอันอันเอื้อยเจ้า
บ่มี
เออ หาหา
อ้ายอ้ายจะได้สามีบ่
บ่มี
อืม
มีอ้ายน่ะ
มี
อ้ายมีบ่เอื้อยบ่
เอื้อยน่ะบ่มี
โอ
มี โอ๊ย
้ย
บ่เท่แล้วก็บ่มีผู้สาวเดะซะเจ้าบ่มีเอื้อย
แม่น
จะมีหยังล่ะ
หาผู้สาวให้อ้ายแหน่เด้อ
ได้อยู่ผู้เดียวนี่
โดยอยู่ผู้เดียวเลาบ่มีผู้เมีย
แม่น
ลูกเลาก็บ่มี
อยู่คนเดียว
ถ้าถ้าบุบุ
เลาเหงาเลยเลาก็เลยบ่ลิ้นนำเจ้า
แม่น
เออมาลิ้นนำน้องสายไหมมันจั่งบ่เหงาเลาว่า
เหงาก็เลยมาเล่นนำน้องสายไหมวะ
ป้าทองใหญ่เลย
ท้องใหญ่บ่อ๋อกินหลาย
<laughs>
พี่นะคือ
ว่าตะวันกินหลาย
เรียกว่าขึ้นใหญ่แท้
กินข้าวหั้นแหละกินข้าวคือน้องสายไหมหั้นแหละ
กินข้าวกับหยัง
ลุงตะวันฮะกินข้าวกับกับกับเกลือมันหักท้องใหญ่
ฮะกินข้าวกับเกลือบ่มีเรากิน
<laughs> โดยบ่มีแนวกินกินข้าวกับเกลือน้องสายไหมเคยกินบ่ล่ะข้าวกับเกลือน่ะ
เคยกิน
เจ้าได้ใส่กินข้าวกับหยังซะ
เออ
กินข้าวกับเกลือเนี่ย
เกลือคือกัน
มันมันก็แซ่บบ่ล่ะลูก
บ่แช่
บ่แซ่บเออเป็นหยังคือกินข้าวกับเกลือบ่มีแนวกินบ่ลูก
บ่
อืม
ก็มีอยู่พอเที่ยที่น่ะพอเที่ยซื้อมาให้ยังบ่สุก
โอ
เออบ่เตียงซื้อมายังบ่สุกเจ้าก็เลยกินเกลืออืมแหนะ
้
อ้าวแนวหิวแขวแห้งดิจ้ะ
โดยอันเดียวอันสวัสดีกับ เอฟ ซี ลุงตะวันแหน่
สบายดีสวัสดี
โดยให้เจ้าเรียนเก่งๆเด้อตั้งใจเรียนฟังความพ่อความแม่เด้อ
ได้เลย
เอออ่ะขอปิดคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เลย ถ้าวิมีแม่นะให้พี่พอเลย
โดย มีแต่พ่อ
โอ้จะมีแต่พ่อบ่โอ
แม่ฮะป่าเลย
้
แม่ป้าแล้ว
โดย
พี่เด้แม่กับพี่ข่อย
เออบ่ได้แม่พู้น
เออ
เจ้าเด้อ
พู้น
<laughs> แม่บุญเด้แม่เจ้าก็จะมีแม่หลายนะหาแม่คือแม่บุญอีกแม่ใบแม่อิหยังอีกแหละความว่าหลายแม่เจ้าฮะอ่ะเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเค
แม่ โดย
เฮาก็ทักทายสบายลิ้นนำเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าเป็นเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่เคยบ่เห็นจักเทื่อเนาะแต่วันก็มาเป็นครั้งแรกเนาะเพิ่นก็ว่าเป็นเป็นตาฮักเนาะถ้ามีโอกาสมีเวลาเวลาว่าแต่ว่าสิหาโอกาสมาลิ้นนำเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้สบายดีสบายดีน้องสายไหมบ๊ายบาย
โดย สบายดีน้องหล่ะ
สบายดี
สบายดี
มาเวทมานั่ง